เมื่อหมอสั่งให้ลดน้ำหนัก เลยทำให้เราได้มาเจอกัน ผ่านไป ห้าสิบ วัน ผลลัพธ์จะเป็นยังไงและประทับใจอะไรบ้าง ไปฟังคุณครูพร้อมกันเลยค่ะ อ่า
อ่าโอเคโอเค
โอเค
โอ้ย คุยเยอะเลย
ใช่ ก็ ภาพแรกอะค่ะ อันเนี้ยก่อนลดเนาะ ภาพที่สองเนี่ยคือ ยี่สิบแปด วัน
ใช่ใช่ใช่
นะคะ ส่วนภาพสุดท้ายเนี่ยคือ ห้าสิบ วัน
เออเฮ้ยมันผอมลงเยอะเลยอะมันเห็นความต่างเยอะมากเลยอะว่าเฮ้ยตรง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 ตูดเราอะ
อือหือ อือหือ
ที่มันแน่นเปี้ย
ใช่ไหม
มันโอเคอะมันเยอะมากเลยนะ
อือหือ
มันมันเหมือน มันเหมือนคนละคนเลยอะ
ผ่านมา ห้าสิบ วัน พี่สาเกตรู้สึกยังไงบ้างคะ
อุ้ยรู้สึกรักอะรู้สึกขอบคุณมากที่แบบทำให้พี่แบบเฮ้ย กลับมาเป็นแบบสมัยสาวๆวัยประมาณยี่สิบอีกครั้งหนึ่ง
ยี่สิบเลยใช่ไหม
ดูช่วงสะโพกอะมันเล็กลงเยอะเลยนะ
ใช่อุ้ยพี่ พี่ดูก้นตรงนี้นะ เนี่ย เนื้อตรงเนี้ย เนื้อตรงเนี้ยหายไปหมดเลยอะ
แน่นเป๊ะเลยอะ
ใช่ ตอนแรกกางเกงเกือบแตกเลย
ระเบิดอะ
<laughs> ระเบิดเลย
เออเออเฮ้ยจริงๆแบบ
เนี่ย
คือกางเกงอะตัวเดิมแต่พี่อะพับขาพับขาขึ้น
อ่าฮะ
ให้ให้มันให้มันเห็นเนื้อไขมันตรงข้างข้างหลังไง
อ่าฮะ ดูรู้นะว่าตัวเดิม
อืม
เดี๋ยวรอบหน้าเราติดตามกันนะพี่สายเกพับขาขึ้นมาเลยแบบนี้เลย ให้เหมือนกับภาพแรกเลยนะคะ
อ่าอ่า
คืออันเนี้ยเห็นชัดมากเลยว่าก้นแบบลดเยอะมากอะพี่สายเก
อืม หายไปเยอะอ่ะ
ใช่
เธอต้องรับผิดชอบฉันนะเออเธอต้องรับผิดชอบในการที่แบบว่าฉันต้องซื้อชุดใหม่นะชุดราชการฉันน่ะ
วาย <laughs> ได้เลยเดี๋ยวหนูซื้อชุดให้ เดี๋ยวซื้อกางเกงให้ใหม่ค่ะพี่
ดู ดูสิตอนแรกอะตอนแรกอะมันจะแบบ แบบนึกออกไหมกางกางเกงคือมันจะได้ทรงกางเกงทรงกระโปรงใช่ไหมพอตรงเนี้ยแบบเฮ้ยมันแป๊กไปเยอะมากเลยด้านข้างอะ
อ่าฮะ ใช่ โอ้โหแบบ เปลี่ยนไปเยอะอ่ะ นี่เอิงวาดเอิงวาดแบบนี้
เออ
เอิงวาดให้ดูแบบนี้ อ่ะ อ่ะ มันน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ อ่ะ ชื่ออ้าว นี่ โอ้โห พี่สาเก
โอ้โห
<laughs> เยอะมาก พี่สาเกเคยลดแบบวิธีไหนได้ขนาดนี้ไหมคะ
ไม่เคยในเวลาขนาดนี้ไม่เคยค่ะ
อือหือ นี่
บอกเลยว่าไม่เคย
สิ่งที่หายไป เยอะมากอ่ะ
เออมันลงทั้งหน้าข้างหน้าข้างหลังเลยเนาะ
ใช่ อันนี้สามกิโล นะคะ จบโปรแกรมเนี่ย เอิงว่าไปอีกไกลนะคะ เห็นไหม หายไปครึ่งตัวเลยนะพี่
อืม คือมันไม่ปิ้นนะสังเกตดูแต่ก่อนอะพี่ต้องใส่กางเกงใต้สะดือเพราะว่ามันเป็นจุดที่แคบที่สุด
อือหือ
นึกออกไหม
อือหืออือหือ
ตอนเนี้ยเหมือนกับขอบขอบกางเกงอะมันจะเสมอเสมอกับด้านหลังนะมันจะไม่ถ่วงมาข้างหน้าเพราะว่า